ข่าวดีชาวนาเตรียมรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการขอรับเงินช่วยเหลือนี้มีอย่างไรบ้าง ไปชมคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่องมะมี่บุ๋มบิ๋มนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุ๋มก็มาแจ้งเตือนนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่โดนผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ และก็ในช่วงนี้ยังท่วมอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ และวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการแล้วก็ขั้นตอนการขอรับเงินช่วยเหลือดังกล่าวนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งชาวนาชาวเกษตรกร ต่างๆนะคะ พืชไร่ต่างๆเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก่อนไปรับชมนะคะ บุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารนะคะ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ หลังจากที่เมื่อหลายวันก่อนนะคะ บุ๋มก็ได้มีการลงคลิปไปนะคะว่าจะมีการออกสำรวจนะคะของเกษตรอำเภอแล้วก็เกษตรจังหวัดต่างๆนะคะ ที่ พ่อแม่พี่น้องหลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ จังหวัดได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเฉียบพลันนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูหลักเกณฑ์ในการเยียวยาเกษตรกรจากน้ำท่วมปี 2564 กันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือว่าปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร กับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนเกิดภัยก่อนนะคะ มีพื้นที่เสียหายสิ้นเชิงอยู่ในพื้นที่ประกาศเขต การให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉิน พ.ศ. 2564 นะคะ ซึ่งเป็นมาตรการเงินช่วยเหลือเกษตรกรก็จะมีดังนี้นะคะ 1 เลยก็คือข้าวนะคะ ไร่ละ 1,340 บาทค่ะ ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ไร่นะคะ พืชไร่แล้วก็พืชผักต่างๆนะคะ ไร่ละ 1,980 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ไร่เหมือนกันค่ะ ผลไม้แล้วก็ไม้ผลยืนต้นต่างๆนะคะ ไร่ละ 4,048 บาทนะคะ ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ไร่ค่ะ ขั้นตอนการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ก็คือ 1 เลย ผู้ว่าจังหวัดนะคะจะประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือนะคะ 2 เกษตรกรยื่นแบบขอรับการช่วยเหลือนะคะ ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.หรือนายกเทศมนตรีตรวจสอบและรับรองตามสถานที่กำหนดให้นะคะ 3 ก็คือคณะกรรมการหมู่บ้านตรวจสอบและรับรองความเสียหายด้วยค่ะ 4. นำรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบแล้วไปติดประกาศคัดค้านตามสถานที่ที่กำหนดให้ไม่น้อยกว่า 3 วันค่ะ 5. สำนักงานเกษตรอำเภอนำเสนอคณะกรรมการกชผอ.พิจารณาให้ความช่วยเหลือวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทค่ะ 6. หากไม่เพียงพอเสนอคณะกรรมการกชพจ.อำนาจผู้ว่าจังหวัดนะคะ วงเงิน 20 ล้านบาทค่ะ 7. ค่ะ หากมีพื้นที่เสียหายมากและไม่เพียงพออยู่ในอำนาจปลัดกระทรวงเกษตรวงเงิน 50 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้นะคะจะได้รับเงินเยียวยาวันไหนก็รอติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ ติดตัวเองนะคะที่ ข่าวสารประจำหมู่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะ แล้วก็เกษตรอำเภอต่างๆนะคะ และอีกหนึ่งที่นะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะมา อัปเดตให้ทุกคนนะคะ ได้รับทราบข้อมูลกันทั่วหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุ๋มจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ